อ่ะสบายดีสบายดีเอฟซีมัดสกูสชุนสบายดีพ่อแม่พี่น้องนอหลุงป้าน้าอาเนาะมาพี่น้องมาเมื่อนี้กินข้าวเสร็แซ่บกินข้าวเส่าตอนรับน้องสายเส้นมาเนาะพี่น้องนอลูกลานกนข้าวาแม่เด้อมาเด้อเอฟซีมัดสกูสชุนกินข้าวนังปลาเส้นเด้อเมื่อนี้เดือดเสร็จแซ่บกินข้าเด้อมาเด้อเอฟซีมัสกุลุนมือนกินข้าวนังปลาตกตาเด้อตอนรับน้องสายเส้นกำลังมาแต่เฮ็ดเวียกพี่น้องเลยนี่นี่พี่น้องนี่พี่น้องเลย ปลา2ตัวแล้วก็อันนี้ตําเฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะตําเฮ็ดซินพี่น้องเอ้ยตําเฮ็ดซินใส่กิโลกิโลเอ้ยกิโลอันนั้นแถวอันนั้นเอิ้นว่าอีหยังกิโป่งบ่พี่น้อง็ปไเนาะแต่ว่าถอีสานนี่คือสิแม่นเอิ้นกิโลคือกับประเทศลาวนี่แหละพี่น้องเอ้ยภาษากบ่จะเป็นางางถิ่นแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะเอาลงมือบเซน เอานอกจากนั้นกับบาลเซียนจะมาพากซองเดอ้อซื่อว่าบาลเซียนชาแนลอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดสกเรตเพื่อเป็นกำลังใจบาลเซียนเดอ้อบาลเซียนได้หนึ่งพันสับเลยจะได้บาลเซียนผู้ซึกงนะได้ผู้ซึก,กมครบแล้วขอบคุณเอฟขอบใจขอบอกขอบคุญเอฟซีนะขาบมาติดตาม เอาเอฟซีค ah, ุณหลายลายเอซที um, du, ost, ่ติดตามช่องบาเซียนเด้อขอบคุณหลายลายและขอบใจอืมตอนนี่ไปนอนจุดจุดตังน้วนยมมะทำอยางเด้อ chuột nào ngon nhằm sờ sâu nó Vương cưng Hết xịn nó mới nóng nó Ta bữa đây thì bố chắc nên Kiếp nạ bây thì anh sẽ ao ăn Ao mà say nó mới ัหารื้นบ้านอีแม่าตนะน่หทำใส่กิโลความมันกิโลมันพี่้องโอ้เมืดน้อยเมื่อให้พาะพี่นหอย อันนี้นี่ยย่างเองงด้วยพี่น้องเนะน้องของอายที่บรเส้นมาต่ทำงานเลยก็เอาปลามาเลยพี่น้องเลยจะให้สามตัวเมวื่อวานีน่ตัวหนึ่งพิ่นให้ Ô, oh, b ăn nhà cát phát lấy đơ, phía nọ người, lộn phát vì rồi nè, phía à บอกว่าทางไดบอว่าอยู่ประเทศใดอยู่แคนเมืองใดเนาะพี่น้องเนาะควรรักษาสุขภาพนะเด้อพี่น้องรักษาสุขภาพหมดทุกทุกคนอบเอฟซีหมดทุกคนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะจ้าให้ีมีแพี่น้องเอ้ยสุขภาพขแข็งร่รวยพี่น้อง ติดตามผลงานเบาเส้นน้องพี่น้องนต่อไปเนาะปบนซิมีวิธีแบบใดปบนซิมีคลิปแบบใดน้องพี่น้อง Thank sure. เริ่มหน้าถอับน,น้นเน่เนาะมันคสุกคนเนะาะเดี๋ยวไปติดนี้ด้วยเอฟซีด้วยุกคนอหไเ,เนาะออเรือเป็นบังใจ รมชับต่อไปวิตฤดูนี้ก็จะออกฤดูยังอีกบุ่ตาวิฤดูใหม่มีอีเป็นอาหารหลักของจ้กิโลกชวิตักกาพี่น้องมากวฤดูผักกาดออักาดาปูผักกาดพี่น้องเต็ม อหาดูนู้อ่ะดูกระต่ายกรึบกรๆบกรบกรตะนับบาเซนมาแต่เห็ดเดียกินแกงเห็ดน้องเลยสงคงค่งเพื่อนก็ได้หนึ่งพันคนติดตามแล้วพี่น้องเลยแต่ว่ายัางแต่ท้าชั่วโมงนาะพี่น้องเนาะ À, cả phân số mùng thì nó nhang y sam phân số mùng nó à, chỉ đây lấy đây lịch lịch nó nói đây, ngân chẳng, youtube lấy hết ba lim sao khi nó ngơi sao เอ้าคลิปนี้กาจุเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นกาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเลยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนพี่น้องและกระชิงที่สำคัญกากดติดตามส่องบอเซ็นเนาะพี่น้องเนาะบอเซ็นแชนเนลพี่น้องเลยเอ้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีเนาะพี่น้องน้ยบาย